สวัสดีครับ อยู่กับช่อง AIMAN Studio นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวไฟวงแหวนที่เป็น rig ได้ด้วยในตัว ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ ULANZI U สองร้อย โอเค เรามาอยู่กับ ULANZI U สองร้อย นะครับ นี่ ULANZI U สองร้อย เป็น Camera Ring Light Video Rig ด้วยนะครับ ก็คือเป็นทั้ง rig แล้วก็เป็นไฟวงแหวนอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับ อ่ะ เปิดกล่องกันเลย เปิดกล่องออกมาเนี่ยเราจะเจอคู่มืออย่างแรกเลย เราเปิดคู่มือตัวยึดมือถือมีสาย ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็เป็นไฟวงแหวน เรามาดูคู่มือก่อนว่าคู่มือเขามีอะไรบอกบ้างอ่าคู่มือเป็นภาษาจีนนะครับ ลองดูของสายชาร์จกันก่อน สายชาร์จที่เขาเอามาให้เนี่ยจะเป็น Type C to ยู เอส บี นะครับ หรือว่าเป็น ยู เอส บี to Type C นั่นเอง คือสีม่วงทั้งสองฝั่งเลย สายเป็นสายปกตินะครับ ยาวประมาณนึง เดี๋ยวผมเอายาวประมาณนี้ อ่าตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวยึดมือถือนะครับ เขามีสกรูหนึ่งส่วนสี่มาให้ ทั้งฝั่งแนวนี้ แล้วฝั่งตัวนี้ แล้วข้างบนของตัวยึดมือถือก็จะมีโคชูนะครับ เอาไว้เชื่อมหรือว่าเอาไว้ยึดยึดติดกับอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้แล้วแต่สะดวกจะใช้เลยครับ มาดูพระเอก ในงาน อ่า โอเค กล่องหมดแล้ว หมดประโยชน์แล้ว นี่ ไฟนะครับ วงแหวน ULANZI U สองร้อย นะครับ นี่ วัสดุที่เขาเอามาให้นะครับ ก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ แข็งแรงพอสมควร ดูตรงนี้ก่อน เป็นโมเดล ยู สองร้อย นะครับ แล้วก็ใช้ค่าไฟเท่าไหร่ ใช้ประมาณไหน แล้วก็ capacity ความจุของแบตตัวนี้มีถึง แปดพัน มิลลิแอมป์นะครับ ทำไมเขาถึงบอกแบต เพราะว่าไฟตัวเนี้ยเป็น power bank ได้ด้วย แล้วก็กำลังไฟที่เขาบอกในการปรับได้นะครับ ปรับอุณหภูมิของสีได้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อย เคลวิน ถึง แปดพันห้าร้อย เคลวิน นะครับ ข้างบนก็จะมีโคชูทั้งหมด สาม ช่องนะครับ จะมีใส่ไว้เอาไว้ใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับว่าเราสะดวกใช้อะไรนะครับ ข้างๆเป็นสกรูหนึ่งส่วนสี่เหมือนกันครับ ใช้ได้กับอุปกรณ์มาตรฐานทั่วไปนะครับ ที่ใช้สกรูตัวนี้ก็คือใช้ได้กับแทบจะทุกอุปกรณ์เลย ส่วนตรงล่างก็มีสกรูหนึ่งตัวครับ นี่ตัวนี้ นี่ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือขาตั้ง โอเค ผมลองบิดมาให้ดูก่อน นี่ ตั้งได้ตั้งได้สวยงาม สะดวกตรงไหนก็ตั้งได้ตรงนั้นเลยครับ ที่ผมบอกว่าเป็น power bank ได้ด้วยก็คือนี่มีมันจะจะมี ยู เอส บี เสียบชาร์จอยู่ตรงนี้ ก็คือตอนตอนเราถ่ายอ่ะเราสามารถเสียบมือถือ สมมติมือถืออยู่นี้ เสียบมือถือชาร์จได้เลยแบบอาจแบตจะหมดก็เสียบชาร์จได้เลยอ่ะมาพูดถึงเรื่องข้างๆนะครับ จะมีที่ปรับกำลังไฟนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่ปรับอุณหภูมิของสี อุณหภูมิของสีจะอยู่ตรงนี้นะครับ อุณหภูมิของไฟอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้คือปุ่มเปิดค้าง อันนี้คือช่องไฟ แอล อี ดี อ่ะ ผมลองเปิดไฟดูก่อน กดค้างนะครับ อ่าตอนนี้จะบอกเปิดอ่าบอกขีดของแบตที่ยังมีอยู่นะครับ นี่ตอนนี้จะมีอยู่สามขีด เต็มทั้งหมดสี่ขีดนะ เดี๋ยวเราจะมาลองปรับไอ้แถบข้างๆนี้ดูนะครับ ที่กำลังไฟและอุณหภูมิของสี ไฟตัวนี้มีกำลังไฟที่ปรับได้ตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมจะเบาที่สุดก่อนก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค หมุนสุดละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือประมาณนี้ โอเค ผมหันทางนี้ดีกว่า อ่ะลองดูนะอันนี้ผมจะค่อยแรงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้นะครับคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เห็นอย่างนี้เลย โอเคเราเปิดสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนและอุณหภูมิของสีเราลองที่ สองพันห้าร้อย เคลวินก่อนจะมีปรับได้ทั้งโทนขาวนวลแล้วก็ส้มนะครับอันนี้คือที่ผมใช้อยู่คือส้มนะผมปรับเป็นนวล โอเคนี่นวลนี่นวลนะนี่นวล นี่ไฟนวลจะเป็นอย่างนี้นี่นะไฟนวล อันนี้คือไฟขาวสุดก็คือ แปดพันห้าร้อย เคลวินนะครับโดยไฟตัวนี้ถ้าเราเปิดเบาที่สุดอ่ะเราจะสามารถใช้งานได้ถึง สิบ ชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าเราเปิดแรงที่สุดมันจะสามารถใช้ได้ถึง สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับก็ถือว่านานอยู่ในกำลังไฟที่ประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวช่องโคชูเดี๋ยวผมจะมาติดให้ดูนะว่ามันติดอะไรยังไงได้บ้างมาพูดถึงตัวนี้ก่อนตัวยึดมือถือนะครับตัวยึดมือถือเดี๋ยวผมจะลองเอามือถือผมมาใส่ดูใส่ก็ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะมายึด มือถือกับไฟตัวนี้ให้ดูนะครับเราไม่จำเป็นต้องหมุนโทรศัพท์อย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมคือเราเราหมุนตรงเราหมุนตรงนี้ได้เลย เราเราไม่จำเป็นต้องหมุนโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยมันมันอาจจะไม่สะดวกนะครับ แต่นี้ก็ มีอย่างนี้ก็สะดวกขึ้นมาเราหมุนอะไรให้แน่นเรียบร้อยหมุนโอเคแน่นละ เป็นลิกเออแล้ววัสดุตรงนี้ที่เขาบอกเป็นลิกเขาเลยทำเป็นซิลิโคนมาให้นะครับเพื่อให้มันไม่ไม่ลื่นมือไม่หลุดมือแน่นอนนี่วัสดุเป็นซิลิโคนนะครับแค่ฝั่งนี้แค่ฝั่งนี้นะครับและฝั่งนี้อ่ะผมลืมพูดฟังก์ชันไฟอีกอันหนึ่งปุ่ม power ตรงนี้เราสามารถกดหนึ่งที อ่าเรากดหนึ่งทีเราสามารถเลือกไฟได้ว่าจะเราจะเปิดทั้งหมดสี่ สี่ฝั่งหรือว่าเราจะเปิดแค่สองฝั่งนะเพียงแค่กดปุ่มเดียวปึ๊บปึ๊บอ่าเราเปิดสี่ฝั่งไว้โอเค ลองมาเปิดกล้องหน้ากันดูนะปึ๊บความสว่าง โอเคปรับอุณหภูมิ อ่ะสมมติผมถ่ายเป็นกล้องหลังเราก็ถือถ่ายแบบนี้นะครับได้เลยตามสะดวกแบบ นี้เห็นไหม นี่ สะดวกโอเคตั้งหรือตั้งไว้ก็ได้ถ้าเราไม่อยากจะตั้งโต๊ะเราสามารถตั้งขาตั้งไฟได้ด้วยนี่เขาก็มีตัวสกรูหนึ่งส่วนสี่มาให้นะครับใช้ขาตั้งไฟดูเนาะขาตั้งไฟที่มีน็อตสกรูเป็นหนึ่งส่วนสี่ใส่มาตรฐานเดี๋ยวผมลองติดให้ดูเป็นประมาณไหน โอเค ยังไง สะดวกส่วนช่องโคชูที่ผมบอกว่าสามารถติดอะไรได้บ้างผมจะเอาไมค์กับพวกตัวด้ามจับมานะว่าจะเป็นประมาณไหน เนี่ยผมขอปิดไฟก่อน โอเคนี่ถือไว้ตรงกลาง หมุนเลยนี่ ไงดูโปรไหมดูโปรไหมลองติดไมค์ให้ดูนะ โอเค อ่ะอาจจะเพิ่มไฟไปอีกสักตัวหนึ่งแต่จริงผมว่าไฟกำลังแค่นี้ก็แรงแล้วนะอ่ะนี่ สามตัวนี่ผมจะถืออย่างนี้เห็นไหม ได้เลยตามเราสะดวก ประมาณนี้ โอเค เรามาสรุปกันว่าไฟ ULANZI U สองร้อย เนี่ยมันเหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่ถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพ ถ่ายไลฟ์สด หรือว่าถ่าย outdoor ที่อาจจะต้องใช้แสง ไม่สะดวกเอาไฟไป หรือว่าถ่ายแค่ vlog ตามตอนกลางคืนก็ใช้ไฟ ULANZI U สองร้อย นี่เดินถ่ายอย่างนี้ได้เลยครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดติดตามช่อง AIMAN Studio ด้วยครับ สวัสดีครับ